เวนเธออยู่ไหน
นี่ไงโอ้เธออยู่นี่เองใช่แล้วเธอทำอะไรอยู่เธอไงที่รัก
อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ
กับพ่อเธอเป็นไงบ้างสบายดี
เดี๋ยวพ่อเธอรู้แล้วว่าเธอคือใคร
เปิดหน้ากากแล้วก็ พ่อคนด้วยคนดึงขึ้นมาเลยฮะเอาจริงดิฮะไงพ่อเธอวันนี้เป็นไงบ้างบอกว่าโอเค
ป้า
อย่าจะซื้อเรื่องนี้ ดังนั้นถ้าหมด
มันดูเป็นเก็บตรงนั้นมาอีกนานเลยดิ
แล้วเดี๋ยวนะเธอทำเต็มเป็นผู้หญิงได้ด้วยเหรอ
ใช่
ได้แล้วนี่
เป็นคนฉลาดแล้วก็ใส่ของตัวเองนี่ฉันโตขึ้นแล้ว
มาฉันคือจะเสียใจที่สุดกับเธอ
จริงเหรอ
ใช่ถึงแล้วเธอพูดกับใครแต่คนเรื่องนี้
เราไม่รู้อะไรหรอกต้อง <laughs> อะไร
เธอเป็นแฟนคนเดียวของฉันตั้งแต่ที่หมายต่าง
นอกจาก เอ็มเจอะไร
มันไม่ขนาดน้องหรอกนะ
เอ็มเจตอนเธอเป็นไงบ้าง
เขาสบายดีฉันอยากจะมีลูก
นี่เราก็พบกันแล้ว เรามีลูกกันได้
รักเธอนะปีเตอร์
เหมือนกันเว้ย